หลังคาแรกเลยที่เป็นยอดนิยมอันดับต้นๆนะครับก็คือหลังคาอะคริลิกเราก็สามารถเลือกได้ว่ากันแดดได้กี่เปอร์เซ็นต์จะมีเปอร์เซ็นต์ให้เลือกเลยหลังคาโพลีนะครับก็จะเป็นทั้งแบบตันแล้วก็แบบลูกฟูกเนาะแบบตันเนี่ยถามว่าดีกว่าแบบลูกฟูกยังไงแบบลูกฟูกเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องเวลาความชื้นเข้าไปในตัวลูกฟูกเนี่ย ขี้ตะไคร่มันจะขึ้นในนั้นและกำจัดออกไม่ได้เลยในประเทศไทยผมแนะนำใช้ตัวไฟเบอร์กลาสจะทนความร้อนได้ดีกว่าพวกนี้เพราะมันมีพวกใยหินอะไรผสมด้วยเนาะ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับจอมจาก STEPHOME อีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับว่าหลังคายอดนิยมที่เป็นหลังคาโปร่งแสงมีอะไรบ้างนะครับจะมีข้อดีข้อเสียหรือราคาแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้เลย เริ่มต้นด้วยหลังคาแรกเลยที่เป็นยอดนิยมอันดับต้นๆนะครับก็คือหลังคาอะคริลิกเนาะหลังคาอะคริลิกเนี่ยก็จะมีความเรียบแล้วก็ความมันวาวคล้ายๆกระจกเลยวัสดุมันจะมีความหนาเนาะเริ่มต้นตั้งแต่หกมิลขึ้นไปเวลาฝนตกเนี่ยข้อดีของมันก็คือเสียงมันจะแน่นๆหน่อยตึบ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 มันจะไม่เหมือนอะไรที่ตกใส่แผ่นบางๆเนาะไอ้วัสดุประเภทนี้มันจะทนความร้อนได้ดีเนาะแล้วก็เราก็สามารถเลือกได้ว่ากันแดดได้กี่เปอร์เซ็นต์จะมีเปอร์เซ็นต์ให้เลือกเลยแต่ว่าก็แล้วแต่ราคาถ้ายิ่งกันแดดได้ดีกันความร้อนได้ดีราคาก็จะสูงนะครับข้อเสียอย่างเดียวเลยของหลังคาประเภทนี้นะครับก็คือราคาสูงมากๆสูงแบบตกใจอะตกใจว่ามันสูงจริงๆมันก็เทียบเทียบเท่ากับกระจกเลยแหละครับใกล้เคียงกันเลยราคาเบียดเบียดกันเลยนะครับ มาส่วนหลังคาอย่างที่สองเลยที่มันจะมีลักษณะเหมือนกับหลังคาอะคริลิกตัวนี้เลยนะครับก็คือหลังคาโพลีหลังคาโพลีนะครับก็จะมีคุณสมบัติคล้ายๆกับตัวหลังคาอะคริลิกเลยนะครับแต่มีความบางกว่าจะมีแบบทั้งแบบตันแล้วก็แบบลูกฟูกเนาะแบบตันเนี่ยถามว่าดีกว่าแบบลูกฟูกยังไงแบบลูกฟูกเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องเวลาความชื้นเข้าไปในตัวลูกฟูกเนี่ยขี้ตะไคร่มันจะขึ้นในนั้นแล้วกำจัดออกไม่ได้เลยนะครับข้อเสียของมันเนี่ยก็คือจะไม่ค่อยทนความร้อนเจอแดดประเทศไทยแรงๆก็ มีสิทธิ์ที่จะกรอบแตกง่ายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผิวมันจะไม่แกร่งเท่าหลังคาอะคริลิกนะครับ หลังคาตัวนี้จะเป็นรอยขนแมวง่ายๆเลย คือสั่งมาจากโรงงานละ เรามาติดตั้งก็ยังมีรอยเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนติดตั้งเลยนะครับ หรือว่าเราทำความสะอาดเอาผ้าเช็ดแรงๆบนหลังคาตัวนี้ก็จะมีรอยขนแมวเกิดขึ้นให้เห็น ข้อดีของมันก็คือราคาถูกกว่าอะคริลิกนะครับ ให้ความใสเหมือนกระจก แต่ว่าใช้ไปนานๆก็อาจจะหมองได้นะครับ มาถึงหลังคาอย่างที่สามไฟเบอร์กลาสนะครับ หลังคาไฟเบอร์กลาสเนี่ยก็จะมีความขุ่นให้แสงลอดผ่านได้สักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เขากำหนดไว้ จะมียี่ห้ออย่างเช่น j-roof ไอตัวนี้ของญี่ปุ่นผมใช้บ่อยมันก็ดีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวทนความร้อนได้ดีกันแดดได้ดีนะครับ ก็จะแสงเข้าง่ายๆ ก็คือเหมาะกับการใช้ที่ งานภายในห้องครัวนะครับ ที่อยากได้มีแสงเข้ามาหน่อยนึง แล้วก็ ทำให้ครัวเราไม่ต้องเปิดไฟใช้ในในตอนเช้า ส่วนข้อเสียเนี่ยตัวเนี้ยก็เวลาฝนตกนะครับ ก็จะมีเสียงที่ดัง ดังมาก เพราะว่าแผ่นมันจะบางกว่า สองตัวที่พูดถึงก่อนหน้านี้นะครับ
หลังคาทั้งสามแบบอะค่ะแบบไหนที่เหมาะสำหรับบ้านโมเดิร์นแล้วก็ตอบโจทย์ถ้าไม่มองเรื่องราคา
ถ้าไม่มองเรื่องราคานะครับ ผมให้ชิงโคไลท์ไปเลย หรืออะคริลิก จะดู feeling แบบราคาแพงมากหลังนี้ จะทำให้บ้านคุณเนี่ย up ราคาขึ้นมาได้อีกเยอะเลยนะครับ ตัวนี้
แล้วทั้งสามแบบนี้ค่ะแบบไหนที่รู้สึกว่าประหยัดงบที่สุดเพราะอะไรล่ะคะ
ประหยัดงบที่สุดเนาะ ถ้าอยากได้ประหยัดงบก็คืออยากได้แค่แสงเข้า มีความโปร่งแสงก็ไฟเบอร์กลาสครับ แต่ว่าถ้าอยากได้เป็น ใสๆเหมือนกระจก โอเค อันนี้ก็อาจจะใช้โพลีแทน
แดดประเทศไทยค่อนข้างแรงหลังคาตัวไหนสามารถทนความร้อนได้ดีที่สุด
ในประเทศไทยผมแนะนำใช้ตัวไฟเบอร์กลาส จะทนความร้อนได้ดีกว่าพวกนี้ เพราะมันมีพวกใยหินอะไรผสมด้วยเนาะ เอาละครับ ก็นี่ก็คือสามหลังคาโปร่งแสงนะครับ ที่ทาง STEPHOME นิยมติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะเห็นข้อดีข้อเสียจากคลิปนี้ อาจจะลองไปปรับใช้ของบ้านของเพื่อนๆแต่ละคนได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง STEPHOME ของเราด้วยนะครับผม เราจะมีสาระดีๆในแต่ละคลิปฝากติดตามด้วยนะครับ